สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World นะครับ วันนี้อยู่กับคลิปเกมมือถือ Yu-Gi-Oh! Duel Link เกมการ์ดในมือถือนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงช่วงโค้งสุดท้ายของกิจกรรมนะครับ The Power Beyond Dimension Declan Akaba นะครับก็ช่วงนี้นะครับจะเหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึง สาม วันแล้วนะครับ ก็กิจกรรมนี้จะหมดเวลาวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าฟาร์มการ์ดแล้วก็ฟาร์มแต้มจนครบหรือยังนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่กิจกรรมกันก่อนดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับเราควรจะต้องเก็บแต้มนะครับให้ได้จนถึง หก ล้านแต้มนะครับ ถึงจะได้ของรางวัลครบนะครับ ซึ่งรางวัลสุดท้ายเนี่ยก็คืออ่าเป็นเหมือน achievement ฉายานะครับ ติดมาว่า The Power Beyond Dimension Declan Akaba Complete นะครับอ่าแล้วก็จริงแล้วก่อนหน้านั้นมีเพชรอีก สี่สิบ ด้วยนะครับอ่าแล้วก็การ์ดที่เราควรจะฟาร์มให้ครบนะครับ ก็จะเป็นการ์ดของ ดี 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 ที่เป็นอันใหม่นะครับเนาะมี ดี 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 Supreme King Kaiser นะครับ ดี ดี Savan Galieli นะครับอ่าแล้วก็อื่นๆนะครับ ควรจะได้อย่างน้อยก็ สาม ใบนะ ตอนนี้ของผมก็ได้มาค่อนข้างเกินมาเยอะแล้วนะครับ ก็ที่เหลือเดี๋ยวเราสามารถเก็บไปย่อยเป็นลูกแก้ว ยู อาร์ หรือว่า U ลูกแก้ว เอส อาร์ ภายหลังได้นะครับผม โอเค ก็กิจกรรมนี้นะครับ ช่วงท้ายเนี่ยเขาจะเปิดตัวอีเวนต์ขึ้นมานะครับ โดยที่มันจะมีแถบด้านล่างสีเขียวๆตรงนี้นะครับ อ่า คือเราจะเก็บเปอร์เซ็นต์จากการสู้ใน gate นะครับ สู้กับ Duelist หรือว่าไปลง พี วี พี ลง rank หรือว่าสู้ bot ตามที่ต่างๆในเมืองนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะสุ่มตัวอีเวนต์เจ้าอาคาบะเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเวลาเราเข้าไปเล่นเนี่ย เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้ deck ของยูยะซากากิหรือเปล่า ซึ่ง deck เนี้ยมันจะเป็น deck อัญเชิญเพนดูลัมนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ถนัดนะครับ หรือหรือถ้าเล่นอันเนี้ย bot บางที bot มันก็งงนะครับ เราสามารถกด no ได้นะครับ อ่าเราเลือกได้นะครับว่าจะสู้กับอาคาบะเลเวลยี่สิบ สี่สิบ หรือ หกสิบ นะครับ ยิ่งสู้กับตัวเลเวลเยอะๆนะครับ เราจะยิ่งได้แต้มค่อนข้างเยอะนะครับ และเราสามารถ auto ได้ด้วยนะครับ นี่กด auto ไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำ deck ที่ใช้อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆแล้ว deck ที่สามารถใช้ได้เนี่ยก็มีค่อนข้างหลาย deck นะครับ แต่ที่ผมใช้เนี่ยก็คือหลักๆเนี่ยจะเป็นตัว Red Eye Fusion นะครับ ซึ่งมาจาก Structure Deck นะครับ แค่นี้ก็สามารถจัดการอาคาบะได้แล้วนะครับ อ่าอาคาบะการ์ดของตัวเลเวลหกสิบ นะครับ อย่างมากเนี่ยเขาจะเรียกออกมาแล้วก็เหมือน target ที่ monster ของเรานะครับ ซึ่ง Red Eye สามารถ negate effect บางส่วนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำลายการ์ด monster หรือว่าการ์ดของอาคาบะทิ้งได้ทำให้เราบุกได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จบเกมได้ค่อนข้างเร็ว auto อย่างเดียวเลยนะเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ก็จะ เอาชนะได้นะ bot bot ที่เรา set auto อ่า deck auto นี้ไว้นะครับ จะมีช็อตที่น่าห่วงก็คือถ้าช่วงที่ตัว Red Eye มันขึ้นมือมาเยอะๆแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าก็เป็นแค่ส่วนน้อยไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เหลือนี่เราสามารถจัดการได้อย่างง่ายดายนะครับ แม้ว่าจะเป็น อาคาบะเลเวลหกสิบเนี่ยนะเห็นไหม auto จบภายในไม่กี่ turn นะครับอืมแล้วก็คะแนนเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ปึ๊บ นี่ มันจะมีคะแนนเสริมพิเศษมาให้ข้างล่างนะครับ ในส่วนของแคมเปญโบนัสพันหนึ่งนะ แล้วก็ Duel Meter อีก หนึ่งพัน นะครับเนี่ยจะทำให้เราได้รับกล่องสมบัติ แปด กล่องนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้รับพวกการ์ด เอส อาร์ หรือว่า ยู อาร์ แบบง่ายมากเลย รวมถึงลูกแก้วที่สามารถเอาไปแลกการ์ดได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเก็บแต้มได้อย่างเยอะมากนะครับ นี่ได้รอบหนึ่งนี้ สองแสนเลยนะ ถือว่าแป๊บเดียวก็ได้รางวัล หกล้านแล้วนะครับ อ่าตัวนี้ได้ครบแล้ว นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา ดู deck คร่าวๆนะครับ ว่า deck ที่ใช้เนี่ย สำหรับการ auto กิจกรรมตรงนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าของผมใช้เป็น deck auto Red Eye ผสมกับ Neos นะครับ จริงๆแล้วต้นแบบมันมาจากอ่า deck ของ Neos auto ผสมกับ Red Eye คือแบบนี้ นะครับ แล้วก็จริงๆใส่ Neos Base ไป สาม ตัว ตัวตัวแรกนะครับ Red Eye Wyvern นะครับ ตัวนี้ใช้การ์ดที่ได้จาก Structure Deck นะครับ Return of the Red Eye สามใบนะครับ Neos อ่าพอผมปรับ deck เนี่ยมันใช้ใส่แค่ สอง ใบนะครับ โอเค แล้วก็ รู้สึกว่าจะใส่ผิดมานิดนึงนะเนี่ย <laughs> Red Eye Dragon นะครับ ใส่ สาม ใบนะครับ ตัว Neos ใส่ใบเดียวนะครับ Red Eye Fusion นะครับ ใส่ สาม ใบนะครับ จาก Structure Deck Red Eye ก็คือ deck เนี้ยจะใช้จาก Structure Deck Red Eye แล้วก็ Structure Deck Neos มาเป็นหลักๆเลย Neos Fusion ใส่ สอง ใบนะครับ แล้วก็ Red Eye Insight อันนี้แลกได้นะครับ จากตั๋วแลกต่างๆนะครับ สาม ใบเนาะแล้วก็ Power of the Guardian นะครับ อันนี้มาจาก mini box ปราสาททอง Dimension of Wizard นะครับ หรือว่าคนที่เปิด Structure Deck Master of Chaos ก็จะมีอยู่นะครับ อ่าที่เหลือก็จะเป็น Brave Neos อันนี้ก็จาก Structure Deck Neos นะครับ Neos Fusion แล้วก็ Red Eye Slash Dragon ก็จาก Structure Deck ของ Red Eye นะครับ มีตัวนี้ เจ็ด ดาว ไม่ใส่ก็ได้นะ เอ็กซ์ เจ็ด ดาวนี่ไม่ได้จำเป็นนะครับ อ่า เอ็กซ์ สี่ ดาวแมงมุมอันนี้ใส่ติดไว้ก็ดีนะครับ กรณีมัน สี่ ดาวมันขึ้นมันก็จบเร็ว นะครับ มาจากเป็นตัวแมงมุมสามัญนะครับ เอ็กซ์ สามัญ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมติดไว้ก็คือใส่โอโรโบลอสติดไว้เผื่อแบบบอทมันเลือกที่จะใช้แล้วก็จบเกมได้เร็วนะครับ มันเป็นการ์ดที่มีติดมา อันนี้ไม่จำเป็นนะสองใบนี้ไม่จำเป็นก็ได้อ่ะแค่ประมาณนี้นะครับ อืม อีกใบหนึ่งนะครับ จะใส่เป็นอ่าไข่ The Blackstone of Legend ก็ได้นะ หรือว่า จะใส่เป็น ตัวนี้ก็ได้นะ Neo Spacian Neo Spacian ตัวนี้นะครับอ่า Neo Space Connector ตัวนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเอาไว้สำหรับเรียก Red Eye Fusion ตัวที่สามนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ฮีโร่อ่าต้องใช้ Warrior สามตัวเนาะ นะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะอ่า นะครับอ่าอย่างเมื่อกี้ผมใส่เป็นไข่ไปมันก็ไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่าช็อตช็อตที่ขึ้นมือมันก็จะมีประโยชน์ในรูปแบบของมันนะครับ อย่างไข่นี่ก็เรียก Red Eye ได้ อย่างตัวนี้ก็เรียก Neos มาป้องกันได้นะครับ ประโยชน์ไม่ต่างกันนะครับ skill ไม่ต้องใช้ไม่ต้องไซนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ประมาณนี้แค่นี้ก็สามารถ auto แล้วก็เก็บการ์ดจากอาคาบะได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู deck สำหรับบอท auto อีกรอบนะครับ กับกิจกรรมของ Declan Akaba ในช่วงสุดท้ายนะครับ กับตัวอาคาบะเลเวลหกสิบนะครับ deck ที่ใช้ก็คือ auto Red Eye Neos นะครับ auto duel ไปเลยนะครับ รายละเอียดของ deck ก็อย่างที่แนะนำไปเมื่อกี้นะครับ อ่า Red Eye Fusion นี่ขึ้นมืออยู่แล้วนะ ถึงไม่ขึ้นก็จะมี Red Eye Size เพื่อ search หาอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถเรียก ตัว Neos Brave ออกมาได้ด้วยจาก Neos Fusion ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดติดเม็ดเสริมพลังได้เมื่อไหร่นี้ก็ไม่แทบไม่ต้องกลัวอาคาบะเลยนะครับ เพราะสามารถ negate เอฟเฟกของ monster อาคาบะได้ตลอดนะครับ อ่าติดเม็ดเรียบร้อยนะครับ อ้าวจังหวะนี้ บอทเราดึงเพื่อจะให้อาคาบะโดนเอฟเฟกของ Dark Contact นะครับต้องไม่ต้องตกใจนะบางจังหวะมันจะมีแบบนี้บ้างนะครับ แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะเท่าที่ผมลองใช้มานะครับก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ผ่านได้นะครับนี่ได้รับตัว เอส อาร์ อีกสองใบแล้วนะครับก็ตรงนี้จะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายเพื่อให้เพื่อนๆได้เก็บแต้มแล้วก็เก็บตัว เอส อาร์ แล้วก็ตัว ยู อาร์ อ่าไม่ใช่ตัว เอ็น อาร์ อ่าการ์ด เอส อาร์ แล้วก็การ์ด ยู อาร์ นะครับ ได้อย่าง เยอะแยะเลยนะครับ โอเคครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับ deck เนี่ย อันนี้มันเป็นแค่ deck ตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ ตามงบประมาณหรือว่าตามการ์ดที่มีได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ หากใครที่อยากติดตามกันต่อกับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link นะครับ หรือว่าเกมอนิเมะอื่นๆใน channel นะ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ